ทุกคนครับวันนี้นะครับอาจารย์พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่นครราชสีมานะครับก็คือเมืองโคราชนะครับบังเอิญทุกคนครับมัน เป็นวันครบรอบนะครับ199 ปีนะครับของแม่ย่าโมด้วยนะครับผมก็อยากจะมาขอโชคขอลาภนะครับกับแม่นะครับแล้วผมก็มั่นใจว่าแม่จะให้โชคให้ลาภนะครับกับสมาชิกกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับใครเป็นคนใหม่นะครับพยายามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เขาถูกหวยใครเห็นคลิปนี้ขอให้เขาหมดหนี้เด้อ เลข CMC นะครับเราก็ได้20นะครับกับ5นะครับแต่ตอนนี้นะครับทุกคนนะครับ5ที่ตอนนี้นะทุกคนครับ5ที่ผมชอบเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับก็คือ5 8 5 8 5 8เฮ้ย2อีกแล้วอะ ทุกคนตรงกับเลข CMC เลยนะ2อีกแล้วอะ2งวดนี้2งวดนี้สวยเหมือนกันนะจะตรงกับเลข CMC แล้วนะเนี่ย เมื่อกี้เลข CMC ได้อะไรนะ250เลข CMC ได้250นะ ทุกคนจะตรงกับเลข CMC แล้วนะครับไม่แน่นะทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าลูกปิงปองลูกที่3จะเป็นเลขอะไรทุกคนครับเลขปิงปองนะครับแต่ตอนนี้นะครับทุกคนครับเลขปิงปองของเราเนี่ยก็คือ275นะครับ275นะครับหรือว่า7อาจจะออก72 72 72ออก72นะครับครั้งนี้ทุกคนครับอาจารย์มาขอแม่ย่าโมนะครับเป็นสงกรานต์นะครับซึ่งนะครับเราเดินทางมานะครับหาแม่ย่าโมนะครับก็คือ2งวดแล้วนะครับปีที่แล้วทุกคนครับอาจารย์มาขอแม่ย่าโมนะครับงวดนั้นได้3ตัวตรงนะครับคือ079นะครับงวดนี้ผมมั่นใจครับว่าแม่ย่าโมนะครับจะให้โชคให้ลาภกับสมาชิกอย่างแน่นอนเพราะว่าปีนี้นะครับเป็นปีนะครับครบรอบนะครับ199 ปีนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกคนครับใครเป็นคนใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดแนวทางดีๆกับอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้ครับ งวดวันที่ 16 เมษายนนี้นะครับอาจารย์สรุปนะครับแนวทางไว้ให้ตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับเวลาเป็นสมควรแล้วนะครับขอทุกท่านนะครับโชคดีร่ำรวยนะครับเป็นมหาเศรษฐีนะครับโชคดีวันสงกรานต์นะครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับ
รู้แบบนี้สั่งมาทานนานแล้ว กระดูกลั่น ปวดขา ปวดเข่า
ปวดขาปวดเข่าปวดมา2-3 ปีนี้นะ
พอนั่งปุ๊บมันปวดปวดมากปวดแบบทรมานอ่ะ
หลานสาวซึ่งเป็นพยาบาลเอาไวต้าแคลมาให้น้าแก้วชิมค่ะ มันสดชื่นเดินได้คล่องขึ้น
เจอแล้วตัวช่วยที่ทำให้กลับมาทำงานได้ ตอนนี้กลับมาทำไร่ทำนาได้สบายๆยืนนานๆได้เหมือนเดิม รักษามานานก็ไม่หาย แต่พอได้มารู้จักไวต้าแคลกินทุกวันตามคำแนะนำแค่เดือนแรกก็รู้สึกเลยว่าเสียงกรอบแกรบที่เคยมีมันลดลง ไม่มีเสียงกระดูกดังอีกต่อไป และอาการปวดเข่าก็ดีขึ้น ลูกค้าไวต้าแคลที่เปิดใจแล้ว ตอนนี้สามารถอุ้มหลาน ยืนรดน้ำต้นไม้ทำงานได้ทั้งวัน ไม่ปวดขา ไม่ปวดข้อเหมือนเมื่อก่อนแล้ว สุขภาพดีขึ้น รู้สึกว่าแข็งแรงกว่าอายุ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก แนะนำเลยไวต้าแคลตัวนี้กินแล้วเห็นผลจริง ชีวิตดีขึ้นเยอะ สั่งเลยจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง
ทุกๆวันเนี่ยเป็นเรื่องราวของการใช้ร่างกายทั้งนั้นเลย ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็ต้องยอมรับนะฮะว่าวัยเลข4 up เนี่ยนะครับผมโรคปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดเอ็นกล้ามเนื้อเนี่ยมันตามมาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนเนี่ยก็ถามผมว่ามีเคล็ดลับอะไรไหมในการดูแลตัวเองเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยพร้อมตลอดเวลา นั่นก็คือตัวนี้เลย Vitacal ที่ผมมั่นใจที่จะบอกต่อได้เนี่ยครับเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักมากสภาวะต่างๆที่พูดไปเนี่ยเจอมาหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยมั่นใจมากนะฮะที่จะบอกต่อ ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆวัยเก๋าอย่างเรานะครับผมเปิดใจให้ Vitacal เนี่ยมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยบำรุงร่างกายของเรา อีกสักนิดหนึ่งและคุณจะมั่นใจในทุกๆวันแบบผมครับ
ไวตาแคลแคลเซียมบำรุงกระดูกและข้อ ตัวจบของคนรุ่นใหญ่ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เพจไวตาแคลแคลเซียมบำรุงกระดูก Line @vitacal9 หรือโทรไปที่ 080 142 2452